ไปตามกันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะกับเรื่องราวของพิธีกรสุดกวนของเราอย่างหนุ่มนิกกี้ณฉัตรกัน โดยก็เรียกได้ว่านะคะเมื่อช่วงที่ผ่านมาไม่นานนี้ที่เจ้าตัวไปออกรายการหม่ำโต๊ะเดียวของพี่หม่ำคุณผู้ชม ก็เกิดเป็นกระแสนะคะที่ทำเอารถทัวร์เนี่ยไปจอดที่หน้าบ้านของหนุ่มนิกกี้อย่างมากมาย เพียงแค่นะคะคำสัมภาษณ์เท่านั้นคุณผู้ชมในรายการโดยภายในรายการเองเนี่ยทางด้านนิกกี้ก็ได้เผยถึงนะคะ เรื่องราวความรักที่ผ่านมานี่แหละ เพราะพี่หม่ำมีการสัมภาษณ์กันเกิดขึ้น เกี่ยวกับเรื่องความรักในอดีตนะคะ พร้อมกันนี้นิกกี้เนี่ยยังได้เผยด้วยนะคะ ว่าเจ้าตัวเนี่ยที่ผ่านมานะคะ เรื่องที่ชอบเนี่ยก็มีไม่กี่เรื่องก็คือเรื่องผู้หญิงคือชอบที่สุดแล้วก็ฟุตบอลและนิกกี้เนี่ยได้เผยด้วยเหมือนกันนะคะว่าสำหรับเรื่องความรักเนี่ยคือมีการเลิกสักพักแล้ว พยายามนะคะหาอยู่หาไม่ได้ ตอนมันเลิกเนี่ยก็คือมีเศร้า คือเราเนี่ยก็เล่นสไตล์เรานะคะ แล้วเราไม่รู้ว่าเขาเนี่ยไม่ชอบสไตล์หอมหัวผู้หญิงคุณผู้ชม โดยจากบทสัมภาษณ์ดังกล่าวนี้ของนิกกี้นะคะ ก็มีเพจดังนำมาโพสต์แขวะนะคะ จากคำสัมภาษณ์ดังกล่าวนี้ของนิกกี้จนทำให้รถทัวร์เนี่ยไปจอดที่หน้าบ้านของนิกกี้สนั่นล่าสุดนี้เลยค่ะทางด้านของนิกกี้ณฉัตรได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะ เปิดใจถึงประเด็นดังกล่าวนี้ครั้งแรกผ่านรายการนะคะ ห้องข่าวบันเทิงทางช่อง Workpoint โดยนิกกี้เนี่ยได้เผยแหละว่าจริงๆแล้วผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยโกรธใคร โกรธคนน้อยมากนะคะ เวลาคนด่าผม แต่ว่าล่าสุดเนี่ยผมแค่แบบน้อยนิดนึง เพราะแค่แบบเพจเขาก็หากินง่ายเนาะเขาก็เอาที่เราเนี่ยไปออกรายการพี่หม่ำหม่ำโต๊ะเดียว ไปลงรีวิวอะไรอย่างเนี้ย แล้วผมก็แบบมันมีบางอย่างที่เขาไม่รู้จักผมดีพอ แล้วเขาไปเขียนรีวิวให้แบบชี้นำนะคะ ให้คนเนี่ยมาด่าผม เขาแคปมาแล้ววิจารณ์เราในสิ่งที่เขาคิด เขาก็ไม่รู้ว่าผมกับพี่หม่ำเนี่ยสนิทกัน แล้วเขาก็มาคอมเมนต์ว่าพี่หม่ำเป็นมืออาชีพมาก ตอบแทนแบบสีหน้าแววตานะคะ คิดแทนเขาทุกอย่าง อะไรอย่างนี้ เขาจะรู้ได้ยังไงนะคะว่าพี่หม่ำคิดอะไรอย่างเนี้ย พร้อมกันนี้นะคะ ทางด้านของนิกกี้เนี่ยยังบอกอีกว่าในชีวิตจริง ใครจะไล่หอมหัวคน ถ้าแบบชีวิตจริงไม่มีกล้องอะผมไปไล่หอมหัวคนอะไรอย่างเงี้ยด่าผมเลย ถ้าไล่หอมหัวคนเนี่ยจับผมเข้าคุกไปเลย แต่ถ่ายรายการนะคะ มันก็เหมือนละคร มันก็มีบทมีคอนเทนต์นะคะ เราก็เล่นเฉพาะมีกล้อง เมื่อมีการถามนะคะ คนคอมเมนต์เข้ามาเยอะ จะฟ้องไหมนิกกี้ก็บอกว่าไม่ฟ้องนะคะ ไม่เคยฟ้องใครเลย เกิดมาไม่เคยฟ้องใครนะคะ เพราะถ้าฟ้องเนี่ยมันเยอะ แต่ว่าปีนี้เศรษฐกิจไม่ดีไม่แน่ละนี่ก็คือบางช่วงบางตอนนะคะ ที่หนุ่มนิกกี้ณฉัตรได้ให้สัมภาษณ์นะคะ เปิดใจครั้งแรกค่ะกับรายการห้องข่าวบันเทิง ทางช่อง Workpoint นี่แหละคุณผู้ชม ท่ามกลางชาวเน็ตนะคะ แฟนๆเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย ทั้งบอกนะคะว่าเป็น FC นะคะ น้องนิกกี้เยี่ยมค่ะ FC ตลอดไปครับ นายน้อยน่ารักอยู่แล้ว ชัดเจนนะคะ บางก็บอกต่อว่า support ครับนายน้อย FC ครับนะคะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับนะคะ FC ขาหื่นเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ร่วมส่งกำลังใจนะคะ ให้กับหนุ่มนิกกี้ณฉัตรกันอย่างมากมายเลยคุณผู้ชม ก็เป็นว่าสำหรับใครนะคะที่จะคิดเข้าไปคอมเมนต์อะไรต่างๆ นานา เรานะคะจะต้องใช้วิจารณญาณในการเข้าไปคอมเมนต์กันด้วยคุณผู้ชม อย่าเข้าไปคอมเมนต์สุ่ม4สุ่ม5นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้อะไรจริงๆสำหรับนะคะทางเราเนี่ย Bright Entertain ค่ะ ก็ไม่รู้ว่าหนุ่มนิกกี้เนี่ยเจอกับเรื่องอะไรมาเยอะแยะมากมาย ยังไงทางเราก็ต้องขอร่วมเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ ส่งกำลังใจให้กับหนุ่มนิกกี้ณฉัตรกันด้วยค่ะ